เจอกันกรุงเทพ ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมิ เราอยู่มา 9 ชั่วโมงแล้วทุกคน เดี๋ยวก็ต้องไปอยู่ที่เซินเจิ้นอีกประมาณ 6-7 ชั่วโมง เดี๋ยวไปเจอกันเซินเจิ้นถึงประมาณดึกๆนู่นค่ะทุกคน เพราะว่าเราขึ้นไฟตอน
ถึงตี 1
2 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ตี 5:24เงียบมาก มันก็ไม่ได้หนาว อากาศประมาณแบบพอๆบ้านเราปกติ ตอนเย็นบ้านเราเชียงราย 8:15ถึงฮาร์บิน ทุกคน 3 องศากับเสื้อแค่เสื้อแขนยาวแค่ตัวเดียว
พอเราออกจากสนามบินนะคะ รับรู้ได้เลยค่ะว่าหนาวมากๆ คือปากแข็งมือชาไปหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ๆในโครงการก็จะพาเราไปทานอาหารค่ะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จนะคะ ก็จะเดินทางไปที่หอของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งหอของเรานะคะ เป็นหอนักศึกษาชาวต่างชาติค่ะ อยู่ในมหาลัยเลย หลังจากเอาของไปเก็บที่หอพักเสร็จนะคะ พี่ๆในโครงการก็จะพาเราไปเปิดซิมจีนนั่นเองค่ะ จะบอกว่าที่เปิดซิมจีนคือไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะคะ ก็คืออยู่ในรั้วมหาลัยเลยค่ะ
เนี่ยนะ
อุ้ยสตรอเบอรี่หวาน อร่อย
ทุกคนเราไปซื้อนี่มา ไม่รู้ว่าคืออะไรเห็นเขาสั่งก็เลยอยากกิน คืออะไรไม่รู้ แต่ก็อร่อยอยู่ หนาว
ผ่านรูปปั้นอ่ะเราเดินไปตรงไหนวะ ถนนปะ
ตอนนี้เราอยู่ฮาร์บินวันที่2แล้วนะทุกคนใส่ถุงมืออย่างนี้เพราะเราต้องเลื่อนมือถือ ตอนนี้เรามาอยู่ถนนจงยางกันแล้วทุกคน นี่เรากินร้านนี้นะคะทุกคนตรงโบสถ์เซนต์โซเฟียอันนี้ 20 หยวน คือของคนอื่นสวยมากแต่ว่าของเรามันไม่สวย พูดไม่ได้ละปากชาลิ้นชาเลยแดงหมดแล้ว
อากาศหนาวๆลมพัดแรงๆกินไอติม วันที่ 4ของที่อยู่ฮาร์บินค่ะ กินไอติมกันค่ะ ไปห้างกันท้าทายอากาศหนาวโดยการใส่แค่ Heattech แล้วก็เสื้อแขนยาวบางๆ ตอนนี้เรามาห้างนี้กันนะคะทุกคนโต้ฉอ
3元一个，5元两个。
นี่อันนี้เราสั่งแบบราดนะคะ มันก็จะมีหลายอย่างนี่ คนเล่นบาร์แล้วก็จะมีขายของข้างทางนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นห้าง ตอนนี้เราเดินด้านนอกอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปห้างกัน จะพาทุกคนนั่งรถไฟใต้ดินไป นี่ค่ะทุกคน ตอนแรกเราจะไปหงป๋อแต่ว่าอยู่ดีๆแล้วมาจงยาง 68 หยวน ทุกคนตอนนี้เรามาที่จงยางแล้วหิมะตกทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นหิมะไหมคือเห็นแบบเห็นชัดมากทุกคนดูดิ ตอนนี้เราจะกำลังพาไปดูแม่น้ำนะคะแม่น้ำที่อยู่ตรงยาง ตอนนี้ปากแข็งมากเราไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวแบบ Heattech หรือว่าเสื้อแขนยาวขนเป็ด คือเราใส่แค่เสื้อของ Uniqlo นี่คือบันไดสะพานลอยของ คนจีนเฮ้ยมันโคตรสวย ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์เซนต์โซเฟียนะคะทุกคน-3 องศา มือคือแบบแข็งมากทุกคนดูดิ สวยไหม ตอนนี้2 ทุ่มกว่าแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะ ต้องรีบกลับหอเพราะว่าแบตเราเหลือไม่ถึง 20% นะคะทุกคน นี่3 ทุ่มครึ่งเรามาถึงที่มหาลัยแล้วนะคะทุกคน หนาวมากมากไปละแบตเหลือ 5% ทุกคนเลยละ
เนี่ยอันนี้คือธูปนะคะ ยาวมาก 5 หยวนนะคะ ทุกคนตีเป็นเงินไทยก็ 25 บาทนะคะ เอาไม่ได้ 3 ดอกใช่ไหม ทุกคนตอนนี้เราก็ไหว้เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดิน รอบๆวัดกันว่ามีอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าเราไหว้ถูกหรือเปล่าเพราะเราไหว้แบบไทยนะก็คือยืนแล้วก็ไหว้เลย <laughs> ไม่ได้แบบไหว้ตามคนจีนอะไรก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า นี่สวนสนุกร้างทุกคน นี่มีคนเล่นฮอกกี้ได้ทุกคนเห็นไหม แล้วก็นี่ก็คือมันเรียกอะไรชิงช้าสวรรค์ feel เงี้ย แต่ว่ามันล้างไปแล้วทุกคน อาจจะถือกล้องมึนนิดนึงนะ
ในมอนี้จะเดินแล้วก็ใช้จักรยานในการเดินทางเป็นหลักนะคะ
4 ทุ่มครึ่ง ลด1 องศา กินไอติม ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม อากาศ feel like 8 องศานะคะ เราไปซื้อไม้ต่างหลาด้านหลังนี้มา ซื้อแฮมเบอร์เกอร์กับอันนี้ตกอยู่ที่ 18.9 หยวนนะคะ ทุกคนก็มาเป็นเซต ได้ไอติมมาไอติมน่ารักมากทุกคนดูดิแล้วแบบอันเท่านี้กระปุกกระปิกมาก
那个我没了，四个就好了，来。
ทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกัน
四个的。
ใช่ค่ะ นี่ทุกคนเราซื้อมาแล้ว4 หยวนนะคะ ทุกคน นี่ทุกคนได้มาแล้วไม่รู้มันคืออะไรทุกคนมันเป็นสีขาว อร่อย มันมีไส้ด้วยทุกคนเห็นไหม ตอนนี้เรากำลังจะกลับต้าโหยวฟางกันนะคะทุกคน นี่มาเอา บัตรนะคะ เพื่อไปต้าโหยวกัน ไปกันทุกคน 4 ทุ่ม 45นะคะ ทุกคนเราถึงหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มันจะมีให้สแกนหน้าด้วยนะทุกคน กันแล้ว นี่ร้อนมาก 20 องศา แต่มันมีแดดไงทุกคน มีใส่เสื้อแขนสั้น แต่ว่าเอาเสื้อแขนยาวมาเผื่อด้วย เผื่อมีลมนะคะ ลมมาก็คือหนาวเลย วันนี้เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ เราจะไปไอติมกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราเพิ่งกินข้าวเสร็จ เรากำลังจะไปหน้ามอกัน แล้วเราก็จะพูดนะคะว่า เวลาเราจะออกนอกมอเนี่ย เราจะต้องมีการสแกนหน้าด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่าสแกนหน้าไม่ผ่านเนี่ย เขาจะมีบัตรนักศึกษา เราจะต้องโชว์บัตรนักศึกษาไปให้รปภ.ดูนะคะ ซึ่งเราไม่เคยสแกนหน้าได้สักรอบเลย เพื่อนเราสแกนได้ยกเว้นเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพกบัตรติดตัวไว้ตลอดเวลา เรามาหน้ามอแล้วนะคะ มาดูกันว่า เราจะสแกนผ่านหรือไม่ สแกนไม่ได้นะคะ ทุกคนทั้งสองคนเลยน้อยสุดๆ อันนี้จะเป็นที่แบบเขาสั่งของมาแล้วก็จะมาลงไว้ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นไรเดอร์ เราจะข้ามไปเดินดูฝั่งนู้นกันสรุปข้ามมาแล้วค่ะทุกคน ร้านยิงตุ๊กตา เหมือนมันน่าจะหมดเพราะว่าคนจีนก่อนหน้านี้ที่เราข้ามถนนใช่ปะเขาได้หิ้วมาแบบอย่างละ 2-3 ตัว ประมาณ 3 คนอะแล้วแบบ เขาน่าจะเล่นเหมาหมดแล้วอะเรามาก็ ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราวันอื่นก็แล้วกัน คือวิวหน้ามอเรานะคะทุกคน อันนี้คือมาตังเหล่านะคะทุกคน นี่ก็ ทางเข้าออกมออยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งนึงก็จะมีขายของ เราสั่งร้านนี้นะคะ กินกัน อ๋อกัดไม่ได้ ทุกคนเราซื้อแบบ กันเยอะมากๆเลยนะคะ เสียเงินไปแบบเกือบ200น่า200หยวนขึ้นไปนั่นแหละ
มาจงยังวันนี้คือคนเยอะมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่รถไฟฟ้าใต้ดินแล้วทุกคนคืออัดกันเป็นปลากระป๋องเลย คือแบบเบียดกันมากๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่ติดกับแม่น้ำนะคะ ผู้คนจะมาออกกำลังกายกันเยอะมากๆเลยค่ะ มาเที่ยวกับครอบครัวแล้วก็มาร้องเพลงกันเยอะมาก
ร้านนี้คนต่อเยอะมากทุกคน แล้วก็เห็นเขาสั่งอันนี้กันก็เลยลองซื้อมา 5 หยวนนะคะทุกคน แล้วก็ไม่รู้นะคะว่ามันคือรสอะไร แต่ว่ารู้แค่ว่าคนซื้อเยอะมากก็เลยจะลองซื้อกินดู ตอนนี้เวลา1 ทุ่มนะคะ ทุกคนดูดิ คนเยอะมาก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 ๆคือเขาแบบมานั่งริมแม่น้ำแล้วก็แบบอยู่เป็นคู่รักอะไรอย่างเงี้ยไว้ก็ชมไฟชมแม่น้ำอะไรสวีทกัน ตอนนี้เรากำลังจะไปตี้เถียนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกสถานีหนึ่งก็คือเป็นตลาดของมหาลัยครูจีนนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เราถึงมหาลัยครูแล้วที่มันแบบเป็นตลาดรวมใหญ่ ๆ เลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเดินไกลมากสองสะพานลอยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ทุกคนร้านนี้มีคนกินเยอะมากอยากลองกิน15หยวนได้5ชิ้น นี่เราซื้อนี้มาด้วย5หยวนนะคะ ทุกคนอร่อยมาก ทุกคนอันเนี้ยอร่อยมาก นี่ทุกคน เดี๋ยวเราชิมกัน
กระเทียมมันคือกระเทียมเมื่อวาน
ร้อนอ่ะ มันเป็นวุ้นเส้นผสม ไข่เหรอ
ไม่น่าใช่ไข่
อันนี้คือเนื้อหอย เนื้อแค่นี้ทุกคนนึกว่าจะมีเยอะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน อันนี้15หยวนนะคะ ทุกคนเป็นปู เดี๋ยวลองสั่งกัน นี่ทุกคน ไข่กุ้งผสม มายองเนสผสมเนื้อปู อร่อย นี่ทุกคน 15หยวนได้2ไม้ ราคาตามที่บอกนี้เลย นี่ทุกคน เดี๋ยวลองชิมกัน อร่อย ไม่เหนียวทุกคน อร่อยมาก อันนี้เราสั่งแบบล่านะคะ ทุกคนก็มันจะมีความเผ็ดๆชาๆด้วย อร่อย คนซื้อมาแล้ว 10 หยวน 50 บาท ตอนนี้ 3 ทุ่ม 25 เราก็ทำการมาเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะไปตี้เถียเพื่อกลับไป ที่มหาลัยมอเรานั่นเองนะคะทุกคน กดบัตรได้แล้วนะคะ เดี๋ยว กลับมอกันทุกคน 3 หยวนค่ากลับมอ คนไทยอะไรก็ได้ <laughs> วิบวับมาแต่ไกลเห็นตั้งแต่หน้ามอค่ะทุกคน